สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Teemmer's เจอบทความนะวันนี้ก็ได้นำบทความจากเว็บไซต์ต่างประเทศในเรื่องของ well-being ของคุณอาราชิชาเวถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ ในเรื่องของ six real ways to be true to yourself ก็คือการที่เราจะรู้สึกว่าจริงใจแล้วก็ซื่อตรงต่อตัวเราเองนะครับ ในบทความเองก็จะแนะนำ 6 วิธีให้เรา ได้เชื่อมโยงกับตัวเรานะครับอันดับแรกก็จะพูดถึงเรื่องของการ take responsibility for your reaction นะครับ ก็คือเรารู้สึกที่เราจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราแสดงออก หรือได้มีปฏิกิริยาตอบโต้ต่อสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ แน่นอนว่าตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งแวดล้อมได้นะครับ แต่เราสามารถควบคุมสิ่งที่เราจะ react ออกไปได้ ดังนั้นแล้วเราก็ควรที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเอง react ออกไปนั่นเองนะครับ ในข้อที่2ครับก็คือการ respect your feeling ก็คือหลังจากที่เราได้เกิด reaction หรือเกิดความรู้สึกต่อสิ่งเร้าที่มากระทบจิตใจเราแล้ว เราก็ยอมรับแล้วก็รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นในจิตใจเรา ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันมาสอนอะไรเราบ้าง มันมาทำให้เราพัฒนาด้านไหนขึ้นได้บ้าง หรือเราได้เรียนรู้อะไรจากความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นมา และต่อไปเป็นข้อที่3ครับก็คือ be honest with yourself ก็คือการจริงใจและก็ใส่ใจกับตัวเราเองนะคือการที่เราหันมารับฟังตัวเราเองเหมือนกับเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับและคอยให้กำลังใจตัวเราเอง หรือแม้แต่คอยเตือนหรือว่าเป็นห่วงเหมือนกับเราปฏิบัติกับตัวเราเองเหมือนเป็นคนที่เรา นับถือหรือเคารพรักแล้วเราจะรู้สึกเข้าใจสิ่งต่างๆ หรืออารมณ์ต่างๆ ของตัวเองได้ดีขึ้นด้วยอาจจะด้วยคำถามง่ายๆนะคือ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่บ้าง ก็เป็นการ ที่เป็นเพื่อนกับตัวเองแล้วก็คุยกับความรู้สึกของตัวเองนั่นเอง รวมถึงความซื่อสัตย์กับตัวเองในการที่เราจะยืนหยัดหรือเคียงข้างในความคิดเห็นของตัวเรา แม้ว่าสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์เนี่ยจะพาเราไปในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเรา เราก็มีความกล้าหาญหรือซื่อสัตย์กับตัวเองที่จะบอกไปว่า ไม่ เขาบอกว่าการ say no to others มันคือการที่เรา say yes กับตัวเองนั่นเอง ในการที่เราตอบปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่กับตัวเราไปเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการตอบใช่ เพื่อให้เวลากับตัวเองได้คิดเสียก่อนที่จะลงมือทำหรือ ที่เราตอบไม่เพื่อที่เราจะใช้เวลาที่เราควรจะทำกับตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ในข้อที่ 3 ในข้อที่ 4 ครับ คือ take brave decision patiently ก็ต่อเนื่องจากการที่เรา say yes หรือว่า say no กับสิ่งต่างๆเนี่ย ซึ่งถ้าหากเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ครอบครัว สุขภาพ แล้วก็ ความสัมพันธ์เนี่ย ซึ่งเป็น priority หรือความเร่งด่วนหลักๆ ที่เราควรจะให้ความสำคัญกับชีวิตของเรา ดังนั้น การที่เราจะ say yes หรือว่า say no กับสิ่งต่างๆที่เราไม่ชอบหรือว่าชอบ เราก็ควรจะใช้ความ patiently หรือความอดทนและการใช้เวลากับมันในการพิจารณานะเพราะบางเรื่องเนี่ยการที่ความรู้สึกมันใช่ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นผลดีต่อเรา แล้วก็สิ่งที่มันเป็นผลดีต่อเรา แต่เราไม่ชอบ เราก็ต้องตอบโอเคกับมันนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องใช้ decision ที่ตกลงใจในสิ่งที่เราควรจะทำนั่นเองนะครับ ในข้อที่ 4 ต่อมาในข้อที่ 5 ครับ ก็คือ deprioritize pleasing people นะครับ ก็คือการลดความเร่งด่วนหรือลดความสำคัญที่จะทำให้ผู้อื่นประทับใจเรา หรือทำให้ผู้อื่นพอใจเราความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นนะครับ ที่เราจะใช้ชีวิตหรือเราอาจจะกังวลคนรอบข้างที่เราออกมาทำอะไรที่อาจจะแปลก หรืออาจจะเป็นสิ่งใหม่ในสิ่งแวดล้อมนั้นๆนะครับ แน่นอนว่าเราจะเจอแรงเสียดทานหรือว่าความไม่พึงพอใจในสถานที่นั้นๆ ดังนั้นแล้วความคิดเห็นของคนอื่นนะครับ ก็นำมาพิจารณาได้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคีย์หลักนะครับในการที่เราจะเอามาใช้ตัดสินใจทำอะไรต่างๆ แต่ซึ่งหากเกิดเหตุกรณีที่ว่าคนคนนั้นเป็นคนสำคัญของคุณจริงๆนะครับ เขาก็ย่อมที่จะรับฟังแล้วก็หวังให้เกิดสิ่งดีๆกับคุณเกิดขึ้นนะครับ หากผลลัพธ์ในสิ่งที่ทำนั้นมันไม่ดีเกิดขึ้นเขาก็จะเข้ามาเตือนเรา นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าหากสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ เขาก็ย่อมที่จะเห็นด้วยแล้วก็ส่งเสริมเราด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าปัจจุบันเขายังมองไม่เห็นนะครับ เมื่อเขาเห็นผลลัพธ์แล้วเขาก็จะกลับมาสนับสนุนเราในไม่ช้านั่นเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายครับก็คือการ make time for play คือการที่เราได้ให้เวลาอยู่กับตัวเองซะบ้าง ไปอยู่กับสิ่งที่ตัวเองอยากทำมาเนิ่นนานที่ไม่มีโอกาสจะได้ทำขอให้ลองหาเวลาทำดูแล้วเราจะรู้สึกว่าเราได้เติมเต็มความหมายของชีวิตโดยที่ไม่ต้องไป คาดหวังอะไรกับคนอื่นให้มาเติมเต็มให้เรา การที่เราได้ออกไปเล่นออกไปทำงานอดิเรกที่เราชอบเนี่ย มันก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนแท้กับตัวเองได้ รู้สึกว่าเราไม่ได้เหงาเลยนะครับ ทั้งที่เราอาจจะไปทำงานอดิเรกที่ทำคนเดียวด้วยซ้ำนะครับ หรืออาจจะไปทำกับเพื่อนฝูง ดังนั้นแล้ว การที่เราได้เติมเต็มความหมายให้แก่ชีวิตตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปนั่งคิดพิจารณามากก็คือการออกไปทำในสิ่งที่เราชอบ การออกไป เล่นหรือ ไปได้สนุกกับอะไรบางอย่างครับ แล้วนี่ก็เป็น 6 วิธีนะครับที่เราจะได้รู้สึกว่าได้ซื่อสัตย์และได้ซื่อตรงต่อตัวเราเอง นะครับ ก็พบกันใหม่ EP หน้าครับ หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ